นะครับ1รางวัลครับผู้ใหญ่ครับ มาแล้วครับ1รางวัลอยู่นี่นะครับอยู่นี่นะผมเสียบไว้ตรงนี้ก่อนยังไม่ประกาศแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนนะฮะ <coughs> ขออีก2รางวัลขออีก2รางวัลหม้อแขกกับหม้อนึ่ง
ได้ผู้ใหญ่ไม่สละสิทธิ์เด้อ
<laughs> ยังไม่หมดใช่ไหมคูปอง อย่างไร คูปองยังไม่โทษถึงกันนะครับ ไม่กระหล่ำครับซื้อได้ครับวันนี้มาสินค้าราคาพิเศษนะครับ
ซื้อได้ครับ
ด้านหลังยังไม่ครบด้านหลังยังไม่ได้กัน เดี๋ยวใส่มาเพิ่ม ครบแล้วใช่ไหมครับนะฮะครบแล้วนะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จับอีก2รางวัลนะครับเอาชุดหม้อแขกก่อน1รางวัลครับผู้ใหญ่ครับ1รางวัล
<laughs>
นะครับ1 รางวัลเหน็บไว้ตรงนี้ครับแล้วอีก1รางวัลครับสำหรับชุดหม้อนึ่งนะครับชุดหม้อนึ่ง
อ้าวผู้ใหญ่แจกโชคผู้ใหญ่แจกโชค แจกของดีไปเลย
โอเคขอบพระคุณมากครับผู้ใหญ่ครับ โอเคนะครับถัดมาเราจะเริ่มทำการจับรางวัลและแจกนะครับอย่างที่บอกเรามีกติกาแล้วนะครับก็ขออนุญาตแจกเลย2รางวัลแรกเป็น เขาเรียกว่าอะไรกล่องแก้วนะครับสามารถเก็บได้ร้อนทั้งเย็นนะครับอย่างดีนะครับตัวนี้อย่างดี1รางวัลแรกรางวัล หมายเลขแรกผู้โชคดีหมายเลข31ครับ
31 จ้า
31 31ครับ รับเลยครับ31รับเลยรับเลยนะครับ
รับไปเลย ดึงไป
รับเลย
<laughs>
ถัดไปครับหมายเลข66ครับเลขเบิ้ลครับ 66 66อยู่นะครับ 66 66ครับ
66 มีไหมครับ 66มีไหมครับ6
66ครับ66อยู่ไหมครับ หมายเลข 66ครับรับไปเลยนะครับ
อยู่ครับ เอาแพ้พี่กันเลย
เดี๋ยวกติกาผมขออีกข้อหนึ่งนะครับถ้าไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์ไหม
สละสิทธิ์
ถือว่าเป็นมติเอกฉันท์ในที่ประชุมนะครับผู้ใหญ่ครับถ้าไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์
<laughs>
นะครับมาเป็นกล่องนะครับกล่องแก้วในประสงค์ใหญ่ขึ้นมาครับขนาดลิตรกว่าๆนะมาอันนี้มูลค่า200กว่าบาทหมายเลข28ครับ28 28 28ยินดีด้วยครับ 28ยินดีด้วยนะฮะ
28ครับโอ้ พี่ กี้ แน่นอนจริงๆ
ถัดมาครับถัดมาหมายเลข30ครับ
30 นี่
30 30คุณยายครับขอบคุณครับคุณยาย
คุณยาย ทางที่คุณยายมันจะลุกมาครับ
<laughs> ถัดมาเป็นอะไรดีพี่ชายหยิบมาเลยจะเอาอะไรต่อ มาขั้นรางวัลได้เสื้อ10ตัว <laughs>
ใครมาวันนี้แจก
นี่ขัดได้เสื้อ10ตัวมาไปไวๆเลยนะ
กระหน่ำเลยผู้ใหญ่ แจกใครไม่มายังไม่ได้เลย
พอประกาศชื่อเนี่ยอุ้ยนะ
แจกกระหน่ำเลย
<laughs> นะมาครับหมายเลขแรก25ครับ25 ครับ 25 25ครับอยู่ไหนครับ 25อ้าวคุณลุงอยู่นี่ข้างหน้านี่ 25 25ถัดไปครับหมายเลข39ครับ39ครับ39ครับ 39 39ครับนะถัดมาเลยครับหมายเลข32ครับ32 32ครับ
25 เป็นไงครับ 251 252 นะครับลงอยู่ข้างหน้า 39 39 32 ไม่ต้องลุกครับไม่ต้องลุกเลย
ดีใจครับดีใจด้วยครับได้เสื้อครับดีใจด้วยครับ
32
หมายเลขถัดไปครับหมายเลข26ครับ 26 26อยู่ไหนครับ
26
ด้านหน้าครับด้านหน้า
ด้านหน้า รอดจะโดนรางวัลใหญ่
26 ไปแล้วครับ26ไปแล้วหมายเลขถัดไปครับหมายเลข42ครับ42ครับ
42
ให้ไวเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ42ครับ
42
ผู้โชคดีเอาเสื้อไปก่อนนะครับถัดไปครับหมายเลข27ครับ27นะครับ 27 ด้านนี้
27 เนี่ยเอาด้านหน้ามาเลย นี่
เขย่าคนใหม่หน่อยคนหน่อยเขย่าหน่อยนะฮะให้ทั่วถึงกันนะครับมาครับถัดไปครับหมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข33ครับ33 ครับ33ครับ
รุนไม่ได้ 33
ไปต่อครับหมายเลขครับหมายเลข40ครับ40 ครับ
40
พอจับขึ้นมาได้เสื้อเนี่ยว้ายนะ บางคนบอกว้ายไม่อยากได้ มาครับถัดไปครับหมายเลข34ครับ34 อ้าวเนี่ยอ้าวเหรออ้าวเลย
34 เอายังไม่เอา อดรางวัลใหญ่เลย
โอ้ดีใจเนี่ยดีใจได้เสื้อดีใจได้เสื้อ ไปครับหมายเลขครับเลขเบิ้ลครับหมายเลข44ครับ44 ครับ
44 อ้าว
หมดไปแล้วสำหรับเสื้อถัดมามั่งเริ่มมาเป็นกาหม้อ
เดี๋ยวอะไรรอรางวัลใหญ่เหรอ
กาก็ได้ มาเป็นกาน้ำครับกาน้ำจากร้านตาอ้วนนะครับกาน้ำจากร้านตาอ้วน
เอาการน้ำ จากร้านต้นแจกเลย
ผู้โชคดีครับหมายเลข35ครับ
35
35อยู่นะครับ 35
โอ้ดีใจด้วยยาย
ดีใจด้วยครับ35ครับ
สบายเลยอย่างเงี้ย
มาครับไปต่อครับวันนี้ครับแจกอย่างเดียวครับชิ้นต่อไปหม้อซุกี้ครับหม้อซุกี้นะฮะ
ได้ของแถมเลย โมสุกี้ รางวัลใหญ่เลย
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเอาไป
ว้าว
ค่าไฟขึ้นแน่นอนนะฮะตัวนี้ เลขถัดไปครับหมายเลข48ครับ
48เอาดีด้วยครับ
48ยินดีด้วยครับ 48ครับ 48 ค่าไฟขึ้นแน่นอน
แน่นอนแน่นอน กลับไปขึ้นแน่นอน
มาครับเครื่องซักผ้าครับเครื่องซักผ้าขนาดโล7นะครับ
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าขนาดโล7 โอโม่นะฮะ
อ้าว แจกกระทำเลยแจกกระนำเลย
ตัวนี้มานะฮะผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะครับหมายเลขแรกหมายเลข63ครับ
อ้าว 63ครับ 63ตัวนี้ครับอ้าว
63 63 ด้านหลังครับเฮ้นะ เพราะว่าใจกล้าแล้ว 63นะ
63 63ไปแล้ว 63
เฮ้ ครับถัดไปครับหมายเลข46ครับ
ต่อไป 46ครับอยู่ไหนครับ
46 46ด้านหลังครับ46ด้านหลัง
ด้านหลังครับ
น้องผู้หญิงด้านหลังครับ46ได้ไปแล้วนะครับ
ได้ทุกคนเลย
เครื่องซักผ้า
นะ
มือถือ อ่ะขั้นด้วยชุดมีดนะครับชุดมีดชุดนี้มูลค่า800
นี่
บาทนะครับชุดนี้มูลค่า800 บาทผลิตจากประเทศบราซิลนะฮะบอกไว้ก่อนเลยว่าสินค้าไม่ได้มาแจกไก่กานะครับของดีมีคุณภาพแน่นอนนะฮะบอกแล้วนะฮะเม็ดพันธุ์ก็มีคุณภาพของแจกก็มีคุณภาพนะฮะมาคนแรกครับหมายเลข50ครับ
50 อยู่นะครับ 50
50 ครับนะ มาแล้วครับเมียชอบเลยวันนี้ได้เซ็ตมีดกลับบ้านแล้วชุดมีดนะครับระวังนะฮะคมมากเลยนะครับมีดตัวนี้นะฮะอย่าไปกระจ้วงใครนะฮะตัวนี้มีดตัวนี้คมมากเลยนะฮะมีดจากยี่ห้ออะไรนะทรามอนติน่านะครับจากประเทศบราซิลนะครับมาใบที่2ครับเล่มที่2ชุดที่2นะครับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้เลขเบิ้ลครับหมายเลข55 55
5 5 5 5ทางไหน
โอ้ชอบมีดนะครับตัวนี้เล่นมีดนะครับ
เดี๋ยวมาช่วยแล้วนะ
ไปต่อครับไปต่อนะครับแจกให้ไวนะครับกาน้ำอิมาเฟกนะครับตัวนี้เป็นหม้ออเนกประสงค์ต้ม
แจกกระจายเลยแจกกระจายเลยเนี่ย
มาม่าได้นะฮะต้มมาม่าได้นะครับ
ผู้ใหญ่มาทันทีแจกกระจายครับผู้ใหญ่แจกกระจาย
นะ หมายเลขที่ออกหมายเลข49ครับ 49ครับนี่49ครับ
49 ดีใจด้วยครับ
มาตัดต่อด้วย เครื่องซักผ้ามือถือขนาดโล7นะครับมาต่อครับเครื่องซักผ้ามือถือ
นะ จัดไปจัดไปจัดไป
ไปกันต่อนะครับผู้โชคดีหมายเลขแรกนะครับหมายเลข62
ไปกันต่อ 62ไปซักผ้าไปซักผ้าผู้ใหญ่ไปแล้ว
ผู้ใหญ่ไปแล้ว ผู้ใหญ่ครับ2
ไปซักผ้า
ยินดีด้วยครับผู้ใหญ่พ่อบ้านใจกล้าครับวันนี้เมียยิ้มเลยวันนี้นะฮะ อ๋ออยากได้วันนี้ผู้ใหญ่อยากได้นะครับยินดีด้วยนะครับ
จะ เอาผู้ใหญ่ไปแล้ว
ไปต่อครับไปต่อโอโม่โอโม่อีกหนึ่งรางวัลหมายเลข59ครับ
59ครับ
59
จากไหน59จากนี้อย่าโทรไปอย่าเสื้อแล้ว
อยู่ที่ดวงนะครับของแล้วอยู่ที่ดวง
หายจะแขกไปซักเลย
มีอ้าวเดี๋ยวใครยังไม่ได้ของรางวัลยกมือหน่อย
ยก
โอ้โหยังเหลือเยอะเหลือเยอะเอายาหนอนมาหน่อยยาหนอนมา
โอ้ย
ยาหนอน
800นะ
ยาหนอนอยู่ไหนยาหนอน
800นะ
แล้วเหลือหนึ่งรางวัลเหรอเดี๋ยวเอาโอโม่ให้จบก่อนโอโม่หนึ่งรางวัลให้จบ
เอาโบยก่อน
ผู้ใหญ่บอกเดี๋ยวจะกินหลังจบงานวันนี้พอได้ผงซักฟอกแล้วสบายใจแล้วนะฮะ ผงซักฟอกนะครับอีกเบอร์หนึ่งครับหมายเลข56ครับ
56ครับ
56
ไปเลยไปซักทั้งคู่เลย
นะครับ เดี๋ยวมีอีกรางวัลหนึ่งที่เอาไว้แจกอีกรางวัลหนึ่งหนึ่งรางวัล อีกหนึ่งรางวัล ผงซักฟอกอีกหนึ่งรางวัลนะครับโอโม่
เอาแจกกระจายทุกคนแล้วอ่ะ
มาไปต่อครับหมายเลขท่านสุดท้ายนะครับได้ผงซักฟอกหมายเลข58ครับ
58 นะครับโอ้
58 58 นะ 58 ยาหนอนเหลือกี่รางวัลยาหนอน
เราอยู่กลางบ้านนะ โอ้ยานอนของดีนะ
ยาหนอนคืออะไรตัวนี้ ขออนุญาตแนะนำยาหนอนนะครับตัวนี้คือยาหนอนชื่อว่าวอตาโก้ของซินทานะครับตัวนี้เป็นยา2ตัวบวกมาจากตัวคอแรนทานิซิโพแล้วก็ไทมิท็อกแซมนะครับสามารถกำจัดตัวหนอนกอหนอนบนใบได้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้1ซองใช้ได้ถังน้ำ200ลิตร2ถังนะครับ1ซองตัวนี้ใช้ได้1ถัง200ลิตร2ถังมูลค่าไม่แพงครับ100กรัม800กว่าบาทนะครับ800กว่าบาทตัวนี้นะฮะตัวนี้ยาหนอนนะครับ
เนื้อประบาทสองถัง ใครได้อะฟรี
แจกให้ฟรีนะครับวันนี้ถือว่ามีกี่รางวัลครับ
กี่ซอง
แจกหมดเลย หมดเลยกล่องนั้น
ใครได้ก่อนก็แง่ไว้
นะครับก็เป็นยาจากซินทานะครับตัวนี้กี่รางวัล10รางวัลนะ10 รางวัลแจกเลย10 รางวัลมูลค่า
โอ้ ได้กันทุกคนเนี่ยมองแล้วเนี่ย
8,000 กว่าบาทละ
ไปพันแล้วเนี่ย
แจกเป็นหมื่นครับวันนี้แจกเป็นหมื่น
แจกกระจายเลย
ถือว่ามาให้
มา
สมนาคุณนะครับหมายเลข
ขอบคุณ
ผู้โชคดีครับหมายเลขได้รับยาหนอนวูดโก้นะครับหมายเลข60ครับ
60ครับจากนั้นครับ
60 ครับ 60
มีไหมหนึ่ง
ทำไร่ทำสวนเอาไปใช้ได้ครับฉีดเป็นยาเย็นนะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นยาเย็นนะครับไม่ใช่ยาร้อนนะครับฉีดผ่าดอกได้
สอง ติดผ่านเราได้ โอ้ยังฟางพอดีเลย
เป็นยาเย็นเป็นยาเย็น
สุโพด
ถัดไปครับหมายเลข36ครับ36 36นะ
เอาไปแลกกับเยซูนะ ไปแลกกับเยซู
ถัดไปครับ
เยซูจะชิด
หมายเลข 51ครับ51 51ครับ51 51อยู่ไหม
51ครับโอ้ นี่แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะ
มา
มะเขือไม่
51ครับถัดไปครับหมายเลข 61ครับ
ค่อยเก่ง มากินตอนเจาะ เก่งเพลี้ย
61 61ครับ61 61อยู่ไหมครับ61 61ยาหนอนครับ 61ยาหนอนนะครับ
คือผม ไม่เล่นคนอื่นเขา ฉีดได้ฉีดสลับ
ถัดไปครับหมายเลขถัดไปหมายเลข65ครับ
65
65ครับ65ด้านหลังเลยนะครับด้านหลังเลย
จะล้างเลย 65จะล้างเลย
65 ขอโทษครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ละมาเอา เป็นหม้อแขกก่อนหม้อแขกก่อน หม้อแขกมาละหม้อแขกนะครับ ผู้